8 โมงแล้วนะครับ 8:02 นะครับ เริ่มต้นแล้วนะครับสำหรับ
ค่ะ
การเปิดให้ลงทะเบียนโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเริ่มต้นได้แล้วนะครับ
ค่ะ
โหลดแอปกันไปแล้วเมื่อคืนนี้หลายคนก็พยายามโหลดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วบอกว่าสแกนหน้าไม่ผ่านต้องสแกน 3-4 ครั้ง
อื
นะฮะแต่ก็ผ่านไปจนได้เรียบร้อย
มๆๆ
เชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็คงเรียบร้อยกันแล้วสำหรับแอปทางรัฐมีอยู่ในโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะวันนี้วันแรกสำหรับผู้ที่มีสมาร์ทโฟน
ค่ะ
ในการที่จะลงทะเบียนโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ
ค่ะ
ซึ่งรัฐบาลเนี่ยก็บอกว่าถ้าใครเนี่ยที่ไม่พร้อมเรื่องของเอ๊ะสงสัยเอ๊ะทำยังไง
อืม
เอ๊ะมีปัญหาก็มีจุดอำนวยความสะดวก
<chuckles>
Walk-in ช่วยลงทะเบียนกว่า 5,000 จุดทั่วประเทศนะครับ
ใช่ค่ะ
5,000 จุดทั่วประเทศนะครับก็สอบถามกันได้นะครับ
ค่ะ
ส่วนประเด็นว่าเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้นะฮะบอกว่าเอ๊ะทำไมยืนยันตัวตนมันมีปัญหา 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
อืมเขารู้สึกว่าเขาจะมีการปิดระบบ
ใช่แล้ว
ค่ะ เพื่อที่จะมีการอัปเดตข้อมูลอะไรเล็กน้อยนะคะ
อัปเดตระบบเพื่อให้มีการใช้ระบบต่อคิวฮะ
ค่ะ ค่ะ อะฮะ
คือวันหนึ่งเนี่ย
<chuckles> ระบบต่อคิวเหรอ
ระบบต่อคิว
อา
คือรับวันละ5 ล้านแล้วก็คือถ้ามันเหลือมากกว่านี้คือเข้าไปเยอะๆเนี่ย
อ๋อ
ระบบมันล่มเขาก็จะมีระบบต่อคิวให้
ค่ะ
นะฮะระบบต่อคิวให้
ค่ะ
ตรงนี้เป็นเรื่องที่ทาง
ดีจัง
กระทรวงการคลังและกระทรวงดีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาเตรียมเอาไว้เพราะตอนนี้ทุกคนเนี่ย
ค่ะ
วิ่งเข้าไปที่แอปทาง
ที่แอป
แอปหมดแล้วฮะ
ใช่ค่ะ นี่สงสัยคุณผู้ฟังที่มาทักทายเราเช้าๆนี่สงสัย กำลังลงทะเบียนกันอยู่เปล่า
กำลังลงทะเบียนนะฮะก็
<chuckles> ค่ะ
คือไม่ต้องรีบก็ได้ฮะ ไม่ต้อง 8 โมงก็ได้
อ๋อ นู่นไปจนถึงวันที่เท่าไร 15 กันยา
แต่ถ้าเกิดทำได้ก็ทำได้ คือทำได้ก็ทำแต่ถ้าเกิด
ค่ะ
เข้าไปแล้วเนี่ยเอ๊ะไม่ได้
คนเยอะติดขัดนะ
เอ๊ะไอ้โน่นไอ้นี่เอ๊ะหงุดหงิดใจเย็นๆ
เออไม่เป็นไรพรุ่งนี้มะรืนนี้มาเรื่องนี้ก็ยังได้อยู่นะคะ
ใช่ใช่
ไปจนถึง15กันยายนนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งถ้าเกิดใครที่จะย้ายทะเบียนบ้านนะฮะย้ายทะเบียนบ้านเพื่อที่จะสะดวกต่อการจับจ่ายใช้สอยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทางกระทรวงมหาดไทยก็พร้อมที่จะรับเรื่องของย้ายทะเบียนบ้านนะครับก็เริ่มต้นย้ายทะเบียนบ้านได้ตั้งแต่วันนี้นะฮะ1 สิงหาคมนะฮะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
คือจริงๆย้ายได้ตลอด
ใช่ๆๆ
แต่ถ้าเกิดในเรื่องของ ในการที่จะทำดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย คือถ้าท่านจะย้ายทะเบียนบ้านท่านต้องย้ายแล
ต้องย้ายก่อนแล้วค่อ้ยลง
วค่อยลงทะเบียน
เออ
ถ้าท่านลงทะเบียนปึ้งปุ๊บเนี่ย
ไม่ได้สิ
มันจะขึ้นเลยว่าท่านอยู่ที่อำเภอไหนเขตไหนและท่านก็จะต้องใช้จ่ายในพื้นที่นั้น
ค่ะ ก็คือเขาก็จะไปเชื่อมแล้วอะนะ
ถูกต้อง
ว่าเราอยู่ตรงนั้นเราต้องใช้จ่ายในณตรงนั้นในชื่อที่เราอยู่ในทะเบียนบ้านตรงนั้น
ทะเบียนบ้านอยู่ไหนใช้ตรงนั้นนะฮะทะเบียนบ้านอยู่ตรงไหนใช้ตรงนั้นอันนี้สำคัญดังนั้นแล้วถ้าท่านอยากจะใช้ในพื้นที่ไหนไปย้ายทะเบียนบ้านเสียก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วค่อยลงทะเบียน
ค่ะ
อย่าเพิ่งรีบลงทะเบียนนะครับอันนี้เป็นหลักการไว้ก่อน
ใช่ๆ ใช่ค่ะ
นะฮะถามว่าเอ๊ะแล้ววันนี้ระบบจะล่มไหมนะฮะผู้ที่เกี่ยวข้องบอกว่า
ไม่ล่ม <chuckles> เออ
ก็ มีการเตรียมเอาไว้ รองรับ 5 ล้านคน ถ้าเกิน 5 ล้านคนก็จะเป็นระบบรอคิว
อ๋อ
อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่
ค่ะค่ะ
ที่เมื่อวานเนี่ยมีการวางระบบเอาไว้
ค่ะ
ว่าเกิน 5 ล้านคนก็จะต้องรอคิว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูซิ
เออว่าเป็นยังไงนะ
ว่าเกิน 5 ล้านถ้ารอคิวเนี่ยแสดงว่าเกิน
<chuckles>
5 ล้านแล้วนะฮะ
ค่ะ
นี่คือเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตนะฮะ แล้วก็เมื่อวานนี้ทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ใช่ค่ะ
คุณชัยวัชรงค์ก็ออกมาย้ำครับว่า วันนี้ 8 โมงเช้าเป็นต้นไป
ค่ะ
ก็จะเป็นวันแรกของการเปิดลงทะเบียนและยืนยันตัวตนโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตสำหรับผู้ที่มีสมาร์ทโฟนนะครับ
ค่ะ
ดาวน์โหลดแอปทางรัฐได้เลยนะครับ
ค่ะ
จากแพลตฟอร์ม iOS สำหรับผู้ที่ใช้ iPhone
ค่ะ
ส่วนอื่นๆนะฮะใช้
แอนดรอย
Android นี่ก็คือ Google Play
Play Store เออ Play Store Play Store นะคะใช่ค่ะ
Play Store นะฮะ รัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมอำนวยความสะดวกให้ประชาชนด้วยนะครับสำหรับการลงทะเบียนโครงการสำหรับผู้ที่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยแต่ก็งงๆสงสัยว่าเอ๊ะจะทำยังไงขั้นตอนอย่างนู้นอย่างนี้จะสอบถามข้อมูลเนี่ยก็จะมี
ค่ะ ค่ะ
4 สถานที่หลักทั่วประเทศ
ค่ะ
1. ศูนย์ดิจิทัลชุมชน
อืม
2. ที่ทำการไปรษณีย์ 3. ธนาคารออมสิน
ค่ะ
และ 4 ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.สีเขียวๆเดินเข้าไป
อืม ค่ะ
นะฮะสีเขียวเดี๋ยวกสิกร
สิ <chuckles> มีสองเขียว
ธกส.เอางี้
ดูให้ดีดูให้ดีนะว่าธกสหรือเปล่า
อาย้ำ เอาใหม่
อาค่ะ
4 ที่ที่ท่านสามารถที่จะไปขอใช้บริการสอบถามข้อมูลช่วยลงทะเบียนได้นะครับศูนย์ดิจิทัลชุมชน
ค่ะ ค่ะ
ที่ทำการไปรษณีย์
ค่ะ
ธนาคารออมสิน
ค่ะ
ธนาคารธกส.
ค่ะ
รวม 5,199 จุดนะครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง
ค่ะ
15 กันยายนนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนฮะ
อืม
ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ
ไม่ต้องกังวลนะ
จะเปิดให้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ
ค่ะ
16 กันยายน 16 กันยายนเป็นต้นไป
ค่ะ
ยาวไปจนถึง 15 ตุลาคมนะครับ
ค่ะ
สถานที่ที่รัฐบาลกำหนดพูดง่ายๆยังไม่กำหน
ยัง
ดแต่วันว่า 16 กันยายนผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนสามารถเข้าร่วมลงทะเบียนได้
ใช่ค่ะ
และจะมีการแจ้งระบุสถานที่อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แน่นอนบัตรประชาชนเตรียมไว้
ต้องเตรียมมาให้ดีนะใครหมดอายุไปต่อให้ดีนะ <chuckles>
ทะเบียนบ้านก็เตรียมไว้
ค่ะ
นี่คือ 2 สิ่งที่คุณจะต้องมี
ใช
นะครับ อันนี้คือการเตรียมความพร้อมเรื่องของ
่ ค่ะ
ดิจิทัลวอลเล็ตที่เตรียมกันมานานแล้วนะครับ แล้วก็ดีเดย์
ค่ะ
8 โมงเช้าวันนี้
8 โมงเช้านี่
ขณะนี้ 8:08 น.
น่าจะลงกันหลายคนแล้วนะหลายท่านแล้ว
นะฮะน่าจะลงกันหลายท่านแล้วนะครับ
ใช่ค่ะนี่คุณทรงพลคุณป้าพยอมบอกว่าสวัสดีค่ะดิฉันทำไม่เป็นเลยไม่เป็นไรค่ะคุณป้าพยอมอย่างที่บอกเขาก็จะมีสถานที่ที่เขาจะช่วยเหลือนะคะมีเจ้าหน้าที่ช่วยเหลืออย่างที่คุณทรงพลได้บอกไปก็จะมีศูนย์ดิจิทัลชุมชนนะไปรษณีย์นะคะธนาคารออมสินแล้วก็ธนาคารธกสคุณป้าถ้าใช้สมาร์ทโฟนเดินถือสมาร์ทโฟนของคุณป้า
ครับ ครับ
ไปให้เจ้าหน้าที่ช่วยดูได้นะคะถ้าเกิดทำไม่เป็นยังไงเนี่ยก็ให้เจ้าหน้าที่เขาช่วยสอน
หรือโทรไป 1111
ได้เหมือนกันสายด่วนนะคะนะคะ
นะฮะ ครับ 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะไม่ต้องกลัวเลยนะคะ
อืม ฮะ
แล้วทีนี้ในเรื่องของความมั่นใจล่ะ
ครับ
เขาก็กังวลกันที่บอกว่าจะล่มไม่ล่มยังไงอะไรยังไงนะคะเพราะว่าวันนี้ที่บอกเปิดพร้อมกันเนี่ย
อ๋อ
8 นาฬิกานะคะในเรื่องของระบบนั้นผู้ที่เกี่ยวข้องคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านบอกว่า คือในวันนี้เปิดเป็นวันแรกในเรื่องของโครงการ 8 โมงเช้ายืนยันว่าระบบมีความพร้อมแน่นอนค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการเปิดลงทะเบียนเนี่ยเขามีการปิดระบบ ประมาณ 3 ชั่วโมงเพื่อที่จะมีการอัปเดตเวอร์ชันเชื่อมต่อกับทะเบียนราษฎร์นะคะโดยอันนี้เนี่ยไม่มีผลกระทบต่อการลงทะเบียนแน่นอนและก็ยืนยันว่าระบบการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐจะไม่ล่มโดยระบบสามารถรองรับการลงทะเบียนได้มากกว่า 5 ล้านคนต่อวันค่ะแล้วก็รัฐบาลเองนะคะมีการตั้งวอลลุ่มด้วยนะเพื่อที่จะ คอยติดตามนะคะผลต่างๆรองรับการแก้ไขปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจากการลงทะเบียนรวมถึงสายด่วน call center อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ 1111 นะที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนได้โทรเข้าไปสอบถามนะคะเกี่ยวกับการลงทะเบียนรวมถึงเว็บไซต์ทางรัฐที่มีข้อมูลเรื่องของการลงทะเบียนให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้สามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลต่างๆได้นะคะและย้ำว่าสำหรับกรณีที่มีการย้ายทะเบียนบ้านเนี่ยจะยึดที่อยู่ตามทะเบียนบ้านโดยนับตั้งแต่วันที่ลงทะเบียนหากมีทะเบียนบ้านอยู่ที่ไหนก็สามารถใช้ได้ในพื้นที่นั้นเพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นใครจะอยากไปใช้สอยในพื้นที่ไหนก็ย้ายทะเบียนให้เรียบร้อยซะนะคะ
ครับ